พูดถึงงานวันนี้ใช่ไหมคะก็ อ๋อ
อ๋ออ๋อเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน
เดี๋ยวก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เมื่อยเมื่อย
<laughs> ค่ะก็งานวันนี้ก็คืองาน Ulike ค่ะก็เป็น
อือหือ
แอล อี ดี Mask ค่ะแล้วก็เป็นเครื่องเลเซอร์กำจัดขนที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะก็ทาง Mask เองเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีหลายเมนูมากๆซึ่งใหม่ใช้เองตอนถ้าใครตามใหม่ก็จะรู้ว่าแบบว่าใหม่ลองเองค่ะก็คือใหม่ใช้ Mask วันละสิบนาทีทุกคน แล้วคนก็ทักด้วยนะว่าแบบ เออหน้าแบบดีขึ้นเหมือนจุดด่างดำอะไรมันดีขึ้นนะคะคือคนก็ทักใหม่ใหม่ก็เลยแบบ ก็เลยใช้มายาวๆแบบเออดีนะอะไรเงี้ยเขามีสี่ระดับค่ะสำหรับคนที่เป็นสิวก็ช่วยได้สำหรับคนที่หน้าต้องการกระจ่างใสบำรุงอะไรช่วยได้หมดค่ะแล้วก็อย่างเลเซอร์ขนใครๆแบบ หลายๆท่านอาจจะรู้อยู่แล้วค่ะตัว Ulike เนี่ยก็จะเป็นอีก หนึ่งตัวที่ที่ช่วยได้ดีมากๆแล้วเขาแบรนด์เนี้ยเขาอยู่มาเป็นสิบปีแล้วดังนั้นไว้ใจได้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
ก็คือตอบโจทย์แบบยุคใหม่เนาะสาวๆยุคใหม่
แน่นอนตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่า สำหรับสาวๆยุคใหม่อาจจะไม่ได้มีเวลาว่างมากอะไรเงี้ยค่ะการที่เราได้ดูแลตัวเองจากที่บ้านเลยก็ตอบโจทย์สุด
ค่ะ อยู่บ้านเราก็สวยได้
ๆอยู่บ้านเราก็สวยได้
ถูกต้อง
ไร้ขนแบบดูเคลียร์เรียบร้อยอย่างใหม่เองก็
เออ
ต้องดูแลก่อนออกงานค่ะใช่แล้วก็หัวเขาแบบ
เออ
เข้าได้ถึง ทุกซอกทุกมุมค่ะทุกคนเพราะว่ามันแบบดีค่ะ
อ่าฮะ เออ
สวยใช้แล้วสวยเหมือนใหม่ไหมคะ
โอ้ใจแล้วสวยกว่าใหม่ดาวิกาอีกจริงใครคือใหม่ดาวิกาโหอย่างนี้เลยใช้แล้วสวยจริงๆค่ะสวยกว่าใหม่
เออ ฝากหน่อยเผื่อใครสนใจเนาะอืม
ได้ค่ะก็ขอฝาก Ulike ด้วยนะคะใหม่ Like Ulike ค่ะก็ฝากด้วยลองหาซื้อมาใช้กันนะคะ ใหม่ใช้แล้วดีแล้วก็เชื่อว่าทุกคนต้องชอบค่ะ
อืมถามถึงเซ็ตแฟชั่นล่าสุดนิดนึงแฟชั่นไทย อันนี้แซ่บสุด แล้วปะ
ภูมิใจมากเป็นอะไรที่ภูมิใจมากเลยคือ
เออยังไงเล่าสิเล่าสิ
คือเป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนค่ะใหม่ไม่เคยแบบใส่ชุดชั้นในแล้วก็เป็นแบบ
ค่ะ
G-string อะไรอย่างนี้เลยค่ะที่ที่ที่ออกสื่อนะคะคือใส่อยู่แล้วที่แต่ไม่ได้โชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้
อือหือ
ad แคมเปญและทำงานร่วมกับ Calvin Klein ด้วยก็ภูมิใจมากเพราะเป็นแบรนด์ที่ชอบมากๆแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งแบบ เคยฝันเอาไว้ว่าอยากจะร่วมงานนะคะแล้วก็ พอมันเป็นจริงคือครั้งแรกอะเกือบจะได้ถ่าย ad แล้วค่ะทุกคนแต่ว่าเหมือนวันไม่ได้ก็เลยได้แค่ไปร่วมอีเวนต์เฉยๆแล้วพอมาปีนี้เขาติดต่อกลับมาอีกเลยก็แบบ
อืม
say yes ทันทีเลยค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็คือบินไปถ่ายที่ญี่ปุ่นค่ะ
อือหืออืมอันนี้
ใช่แล้วถ่ายไว้นานแล้วด้วยค่ะ
อืมอันนี้มันเป็นเซตอะไร
พอภาพมันออก
ถ่ายไว้นานแล้ว
พอภาพมันออกมามันเขินๆบ้างไหมใหม่
เออ อืมฮา
ฮะ
พอแฟนๆเห็นมันเขินๆบ้างไหม
สุด
ไม่เขินเลย
ๆเออ
คือเรารู้สึกว่าก่อนเราทำมาค่ะเราเราแล้วทางทีม very professional เขาเขา proof รูปเขาอะไรมันมีการ communicate กันแล้วเราก็รู้สึก คือเรารู้สึกว่าเราอยู่ในช่วงวัยที่เรามีความมั่นใจมากๆอะค่ะ วัยที่แบบเออสามสิบเอ็ดแล้ว เราก็รู้สึกว่าถ้าเราได้ ได้ถ่ายตอนนี้มันมันก็น่าจะเป็นอะไรที่เก็บเอาไว้แล้วดูตอนแบบอายุเยอะแล้วน่าจะภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อันนี้มันเป็นแนวแบบสปอร์ต
แล้วเห็นคอมเมนต์บ้างไหมใหม่
ฮะ
เห็นคอมเมนต์บ้างไหมเขาบอกว่าเหมือนแบบอยากจะเลียนแบบใหม่เลย
เห็นคอมเมนต์ไหมคะ
ไม่ไม่ได้เห็นคอมเมนต์ใครอยากเลียนแบบมา
ชาวเน็ตไงอยากหุ่นแบบใหม่
เยาวชนอีกหรือเปล่า เยาวชนหรือเปล่า
เออ เยาวชน
เพราะว่าครั้งที่แล้วตอนที่ผอมหนักๆเยาวชนก็บอกว่าเลียนแบบง่ายมั้งฮะ
เออ
เออ
อืมใช่เยาวชน
เอออืม
อย่าเลียนแบบ อย่าเลียนแบบ
ก็เลยกลายเป็นไอไอดอลหุ่นสับไปแล้ว
ดีใจนะ ถ้าไอดอลหุ่นสับอ่ะใช่เพราะว่าตอนนี้กำลังเร่งแบบเพิ่มน้ำหนักขึ้นอยู่ ถ้าสมมติเป็นแบบไอดอลหุ่นสับก็ดีใจค่ะ ดีใจอยากให้ทุกคนแบบ ถ้าเรามีเราเป็นแรงบันดาลใจก็โอเค เดี๋ยวพี่ใหม่แชร์ทริปอ่ะทริป
อ่า
อ่
ทริปหุ่นสับ
แย้มสักนิดนึงแย้มสักนิดนึง
เดี๋ยวตอนนี้นึงทำอะไรบ้าง
เออ
แย้มแบบไหนดี
เอาอะไรบ้างอ่ะ
เออเออเออ
ไม่ต้องทำตาม
คือที่จริงมันมัน มันอยู่ที่อาหารการกิน
อ่า
พูดแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
เออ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 
แต่หมูกระทะก็กินใช่ไหม
กดดันเดี๋ยวเดี๋ยวจะเครียดเดี๋ยวจะเครียด
หมูกระทะก็กินเนาะ
อ่า
กินได้กินได้กินได้ค่ะ แต่ว่ามันมันอยู่กินได้
ชานมล่ะ
มันอยู่ที่
ชอบมากใช่กินได้แต่ว่ามันอยู่ที่ปริมาณแล้วก็
เออ อ่าโอเค
หนูว่าทุกคนรู้แหละ
อืม
แต่อยู่ที่ใจเราจะพร้อมเมื่อไหร่
อ่าฮะ
เขาบอกว่าเยาวชนเลียนแบบนี้มันง่ายไหมคะสำหรับดาวิกา
แล้วแต่เยาวชนคนนั้นจะเป็นใคร แต่เยาวชนเลียนแบบเอ่อเลียนแบบในด้านดีๆดีกว่าค่ะหมายว่าอยากให้น้องๆเนี่ยโฟกัสกันเรื่องของสุขภาพเป็นหลัก
อืม
แล้วก็ถ้าสุขภาพเราดี เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวอะไรดีๆ มันก็จะตามกลับมาเนาะหุ่นก็จะดีกลับมาเมื่อเราเลือกของกินที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีคุณภาพอะไรเงี้ยเออเออ
อืม
บอกว่าตั้งใจเพิ่มน้ำหนักนี่ประมาณตั้งใจเท่าไหร่
เออ
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ดีค่ะ
ไม่แน่ใจ
เพราะว่าอันนี้ขึ้นมาจากตุ้มเยอะมากค่ะ เพราะใหม่ใหม่ห้าสิบ เหมือนแบบสี่สิบเก้าห้าสิบ
นี่ห้าสิบหรอ
ค่ะสี่สิบเก้าห้าสิบแล้วคือเหมือนตอนตุ้มอ่ะหนูไม่ได้ชั่งน้ำหนักแต่หนูคาดการณ์ว่าน่าจะประมาณสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือตอนนี้มันก็ขึ้นมาประมาณห้าโลแล้วหรือแบบ
ถือว่า
ประมาณห้าโลแล้วทุกคนแต่ว่าไม่ได้แบบ fix อาจจะสี่หรือห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจะมีโปรเจกต์อะไรอีกบ้างใหม่
เออเพราะอะไรใหม่เพิ่มอีกแล้วเนี่ย
หรือถ่ายละครเกี่ยวไหม
เพิ่มเพราะว่ามันต้องกลับมาเป็นคนเดิมไงคะเพราะว่าพอเราหลุดจาก character นั้นแล้วเรา
อ่า อืม
เราไม่จำเป็นต้องเป็นตลกหกเก้าตลอดเวลา หรือว่าเป็นตุ้มตลอดเวลาค่ะเราก็กลับมาเป็นคนที่
อืม
เป็นคนที่รู้สึกว่า enjoy ชีวิตแล้วพอ มีโปรเจกต์ต่อไป เราก็ค่อย เราก็ค่อยอินเข้าไปใน character นั้นอีกทีหนึ่งอะค่ะ
ตอนนี้นุ่มไหมนุ่มเลยใช่ไหมหรือแค่นี้น้ำหนัก
ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็โอเคนะคะก็ก็ก็ได้ได้ ได้ได้กินได้ได้แบบมีความสุขใช่ก็ตามใจมากเลยค่ะเหมือนแบบทุกวันคือ
ตามใจปากไหม
cheat day ยังไงไม่รู้
ใหม่จริงๆแบบว่าโดนโดนเรื่องหุ่นเดินเรื่องสุขภาพตลอดรู้สึกเบื่อหรือยัง
ไม่เบื่อเลย
อืม
ชิลมาก
ต้องตอบทุกทีอีเวนต์เลย
คืออย่างแรกเลยการที่เราอยู่ในวงการบันเทิงมันเป็นเรื่องปกติมากที่เราจะโดนวิจารณ์เรื่องหน้าตาหรือหุ่นอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็ไม่ไม่เชื่อว่าเราต้องทำใจให้ได้ประมาณนึง เนาะเราถึงจะอยู่ได้อย่างมีความสุข
อืม อืม
แล้วเปิดเปิดสังกัดเองก็บอกสอนเด็กๆในใน
อ่า
อ่า
ค่ายเหมือนกัน
ค่ะ
ขายของ
ขายของก่อน
<laughs> ไหนขอไปก่อน
ขายเด็กๆค่ะก็จะบอกเด็กๆให้เตรียมตัวต้องเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะบอก
อ่ะ อืม
อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติค่ะเราเราไปว่าเขาไม่ได้เราต้องทำที่ใจเราให้พร้อมที่จะเจอเราแบบคอมเมนต์ต่างๆ
อืม
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องไปเจอเสี่ยวจ้านเล่าสิยังไง
อ่ะพี่ใหม่ล่าสุด กระทบไหล่เสี่ยวจ้าน
moment นั้นน่ะ
สาวไทยกรี๊ดหมดเลยค่ะ
ยิ้มยิ้มเลยนะ
เออ
โอ้แววตาทุกคน
แววตาแววตาคือปลื้มใหม่หรือว่าเสี่ยวจ้านอยู่คะ
คุยอะไรกันนะคะวันนั้นอะ
แววตาทุกคนแบบมีความสุขมากเลย
เออ อ่ะถ่ายทอดมาสิความรู้สึกนั้น
ค่ะ ก็ ก็สวัสดีนะคะดีใจมาก
เออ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 
ดีใจมากๆเลยค่ะแบบเออเป็นเหมือน ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายรูปด้วยค่ะเพราะว่า เอ่อแต่รู้ว่าจะได้นั่งซีทเดียวกันก็ลุ้นอยู่ว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายกับแบบคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความสามารถขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
คือผลสุดท้ายก็มีแบบพี่ๆทางกุชชี่ก็เรียกไปถ่ายก็เลยแบบขอบคุณมากค่ะ
แล้วได้คุยอะไร
ได้คุยอะไร
ดีใจ
กันไหมคุยอะไรกันไหมคะวันนั้น
ไหมคะ
วันนั้นได้คุยค่ะได้คุยได้คุยได้คุยเยอะอยู่ค่ะได้
คุยเยอะด้วยคุยอะไร
จำได้ไหม
ตัวเองมีเปล่า
เออ
แรงมาก
บอกไหม
ได้คุยประมาณประมาณแบบทักทายกันปกติค่ะว่าแบบว่าเออแบบแบบแบบนี่ฮาวหรือแบบอะไรเงี้ยค่ะก็คุยกันปกติแล้วก็ตื่นเต้นคือหนูอ่ะ
อ่า
คือคุณแม่ฝากฝังไว้ตั้งแต่ประเทศไทยแล้วค่ะว่าถ้าเจอเนี่ยช่วยวิดีโอคอลหน่อยได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
แล้วใหม่ก็บอกแม่อยู่ในโชว์มันวิดีโอคอลให้แม่
เออ
คุยไม่ได้จริงๆเพราะแม่ใหม่ก็เป็นแฟนคลับด้วยอ่ะใช่ค่ะใช่
อ่าแล้วปกติเราดูผลงานเขาปะ
ใหม่ยังไม่ได้มีโอกาสค่ะแต่ว่ารู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราทำงานกุชชี่เราก็จะรู้ว่าแบบคนนี้ถ่าย
อืม อ่า
ad แคมเปญแล้วแบบแต่ละ
อ่า
ad มันสวยมากเราก็จะรู้จักอะค่ะแต่ว่าทางคุณแม่หนูอะดูบ่อยมาก
อืม อืม
คือหลับไปพร้อมกับ ซีรีส์จีนเลยอะค่ะ
อืม
เออดังนั้นแม่หนูก็จะเป็นแบบแฟนคลับ ของซีรีส์จีนดาราจีนอยู่แล้วก็เลยเออแล้วเขาบอกว่าเออจะวิดีโอคอลให้ดูตอนไหนบอกนะแม่ขอแต่งหน้าก่อน
อืม
แม่
คุณแม่กรี๊ดเลยไหมพี่ใหม่
กรีดกรีดมากกลับมาถึงไทยก็คือกรีดเข้ามาเลยบอก ลูกอยู่ข้างเซียวจ้านบอกใช่ค่ะแม่ก็สวัสดีนะคะดีใจที่ได้เจอมากๆเลย
เออ เอออื
อ่ะถามถึง
ม
พี่ใหม่ได้บอกไหม
ละครไม่อยู่อ่ะนิดนึง
อย่า
อ่ะเป็น
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
กระแสแรงตั้งแต่ยังไม่เริ่ม
โหพี่ๆเชื่อไหมมันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตใหม่เลยนะ แบบสิ่งนี้คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ว่าแค่ teaser ออกมายังไม่ได้ถ่ายทำเลยนะคะ ใหม่มีแฟนคลับแล้ว คือเหมือนแบบเดินเข้ามาแล้วแฟนคลับไม่อยู่นะคะหรือแบบมีแบบมีกระแสที่เยอะมากๆตั้งแต่ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยอะค่ะอืมก็เลยรู้สึกดีใจมากๆค่ะจะทำให้ดีที่สุดนะคะเรื่องแม่หยัว
ตอนนี้ถ่ายทำไปถึงไหน
อย่างท่าพับเป็ด
ยังไม่ได้เริ่มเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ก็เลยบอกว่าแปลกมากๆที่แบบว่าเกิดแบบว่า
อ่าแค่ teaser ออกใช่
แค่ teaser ออกมาคนก็รอดูว่าขอบคุณมากค่ะ
ภาพที่ออกมามีแค่
จะพับให้ถึงเครื่อง
teaser เลย ภาพที่ออกมามีแค่ teaser เลยไม่มีไม่มีในเรื่อง
ใช่ไม่มีอะไรถ่ายสองวันค่ะพี่
เออ
ไปถ่าย teaser สองวันค่ะแล้วก็ตอนนี้เหมือนผู้กำกับกำลังถ่าย คณิกาอยู่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า ถ้าจบอันนั้นน่าจะมาต่อ
อ่า
มาต่อแม่หยัวแม่หยัวถึงจะได้เปิดกล้องใช่ก็เลยบอกเนี่ยแหละค่ะบอกผู้กำกับ ว่าแบบรออยู่นะรออยู่พวกเราทีมทีมแม่หยัวรออยู่เพราะเปิดกล้องเมื่อไหร่พวกเราเต็มที่
เห็นว่าทุ่มทุนมากใส่ชุดแล้วเลือดออกด้วย
อืม มันชุดมันหนักใช่ไหม
ตอนใหม่ไม่เห็นว่าเลือดมันออกนะคะแต่ว่ามันมันแดงมากอะไรเงี้ยใช่ชุด
เออ
โอเคขอคำถามสุดท้ายนะคะ
ชุดไม่หนักมากค่ะแต่ว่า แต่สิ่งหนึ่งก็คือเหมือนพอนอนลงไปอะค่ะแล้วมันดอกไม้สดอะค่ะที่เป็นแบบ มันมัน มันขูดทีหลัง แต่มันต้องทำนานกว่าปกติเพราะเราต้องการภาพอะค่ะใช่แต่ถ้าแบบ ถ้าถ่ายละครจริงๆผู้กำกับก็บอกว่าไม่ได้นานขนาดนั้นนะแต่ว่าวันนั้นถ่าย teaser มันเลยต้องแบบครึ่งวันอะไรเงี้ย
แต่ทีนี้
หลังดอกเลยไหมคะวันนั้น
พี่หนูแผ่นแปะไอเนี้ย
เสือเออ
แปะเสือ แปะคาไว้เลยคือนักแสดงร่วมรู้ได้กลิ่นอะไรไม่เป็นไรตอนนี้ต้องเอาหลังให้รอดก่อนใช่เพราะว่าหลังแบบ ใช่ค่ะแต่ว่า
อืม
ว่าจะไปเข้าคอร์สแบบโยคะอยู่เหมือนกันนะคะ
ไม่ครับแต่ทีนี้
เห็นว่ามีทุ่มทุนขนาดนี้ก็ยังโดนดราม่าไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นเลย
ชาวเน็ตบอกว่าแบบผอมไปไม่มีมาดของนางพญาไม่มีมาดแบบว่าแม่หยัว
อ๋อ
อ๋อ
เลย
อ๋อได้ ก็ให้โอกาสขอโอกาสนิดนึงนะคะขอโอกาสได้ถ่ายทำก่อนอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
อืม
จริงๆใหม่เพิ่มน้ำหนักเพราะว่าถ่ายเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
อืมอืม
ยังเลยค่ะ
หรือว่าต้องต้องเพิ่มไหมหรือยังไง
หนูขอแบบไปศึกษาตัวละครแล้วเดี๋ยวหนูจะแบบเหมือนจะอินหมายหมายถึงหมายว่า
ในเรื่อง
เหมือนขอเคาะ character แล้วก็สิ่งที่ทีมงานและผู้กำกับ และคนเขียนบทต้องการก่อนค่ะหมายถึงว่าเดี๋ยวเราจะดูกันว่า image ของแม่หยัวจริงๆในภาคเนี้ยในเวอร์ชันเนี้ยเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นก็ค่อยๆ ค่อยดูว่าเราจะ ทำยังไงกับรูปลักษณ์ภายนอกค่ะแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นตอนที่ว่าเราประชุมกันขนาดไหนค่ะ
ยังไงก็รอดูก่อนเนาะ
อืม
ขอคำถามสุดท้าย
ฝากด้วยค่ะ
อ่ะใหม่คำถามสุดท้ายพี่เต๋อสึกแล้วยังไงวันนั้นเพิ่งจะไปตักบาตรเนาะเออเป็นไง
เอามาใครคะพี่เต๋อสึกแล้วได้เจอกันหรือยัง
ไม่ต้องไปแล้ว
บ้าง อ่ะนิดนึงนิดนึงอ่ะ
สุดท้ายสุดท้ายใช่ไหม
ได้จ้ะโอเคจ้ะ
อ่ะ
สุดท้ายโอเค
สึกแล้วใหม่เหรอ
ได้ค่ะก็
ใหม่มองกลางหน่อย
อืม
โอเค ก็ หลวงพี่เต๋อสึกสึกแล้วพี่เต๋อสึกแล้วค่ะก็เมื่อวานเป็นวันที่สึกค่ะก็ดีใจมากแต่ว่าตอนสึกอะค่ะเหมือนแบบ
ค่ะ ค่ะ
เรารู้เลยว่าพี่เต๋อชอบมากๆในการเป็นพระค่ะเพราะเขาร้องไห้แบบร้องไห้หนักมากอะไรเงี้ยใช่แบบ
อือหือ
เขาเขาอินมากๆแล้วก็
เขาเรียกซึ้งในรสพระธรรม
อืมเหมือนเหมือนแบบ คืออีกอย่างหนูว่า คือถ้าไม่ได้ติดงานในวงการอะหนูว่าเขาน่าจะเป็นปีใช่น่าจะไปอีกยาวเลยค่ะ
ยาวเหรอ อื มอืม
แต่ว่า มันคือนี่เขาเลื่อนมาสามรอบแล้วค่ะ ตอนแรกจะต้องเร็วกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ว่าพี่เต๋อก็คือเลื่อนเลื่อนบวชมาเรื่อยๆเลื่อนเลื่อนจนมัน มันชนกับว่าพรุ่งนี้จะต้อง จะต้องทำงานแล้วอะค่ะใช่แต่เราก็รู้สึกดีใจแทนเขาแล้วก็ครอบครัวมากค่ะ
อืม อืม
อืม
อ่า insert นะคะ